เราไปเรื่องแรกกันก่อนเลยครับคุณผู้ชมฮะเรื่องของลดโลกร้อนครับ
ค่ะ
ท่านรัฐมนตรีนะฮะ
ค่ะ
วราวุธศิลปะอาชานะครับคุณผู้ชมครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้เดินทางไปประชุมระดับสูงของการประชุมรัฐภาคีกรอบอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสมัยที่ 27 หรือว่า
ค่ะ
COP27 นั่นเองนะครับเขาก็บอกออกมาแบบนี้ครับคือขึ้นไปเนี่ยนะบนเวทีเนี่ย
ค่ะ
ก็ถือว่า ได้ไปพูดอะไรหลายๆอย่างนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการพูดที่ค่อนข้างที่จะใช้ได้นะแล้วก็ถือว่ากินใจนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่าผมมีภาพหรือไม่
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้ามีภาพผมจะใส่ให้กับคุณผู้ชมดูนะครับว่า ท่านรัฐมนตรีขึ้นไปเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ อืม
เอาละเดี๋ยวผมขออนุญาตดูซิว่าได้ไหม ถ้าได้เดี๋ยวสักครู่นะฮะ ถ้าได้เดี๋ยวผมแชร์ภาพนี้ให้กับคุณผู้ชม นะฮะ นะครับก็ปรากฏว่าคุณวราวุธนะครับก็ได้มีการขึ้นเวทีนะฮะแล้วก็ได้มีการพูดถึงเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
การที่ไทยเนี่ยนะครับเดินหน้าในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
สภาพภูมิอากาศตรงนี้แหละนะฮะ COP27 นะครับเขาบอกออกมาครับว่าไทยประสบความสำเร็จอย่างมากในเวทีประชาชนนะครับที่ได้เดินหน้าปฏิบัติอย่างจริงจังในการลดโลกร้อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยได้มีการนำเสนอยุทธศาสตร์ระยะยาวในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับด้วยเป้าหมายบรรลุความเป็นกลางทางคาร์บอนเนี่ยนะฮะปี
อืม
2050 นะครับแล้วก็เป้าหมายการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์นะครับปี 2065 นะฮะ
ค่ะ
รวมไปถึงก็ได้มีการดำเนินการตามเป้าหมายการลดก๊าซเรือนกระจกนะครับภายใต้ NDC ฉบับปรับปรุงครั้งที่2นะครับลง 40% นะครับภายในปี
ค่ะ
2030 นะครับหากได้รับการสนับสนุนระหว่างประเทศ
อืม
จุดนี้สำคัญคุณผู้ชม
ค่ะค่ะ
มีการบอกมาว่าไทยจะลดตามเป้าเพราะฉะนั้นพอไทยลดตามเป้าตรงนี้เนี่ยต่างประเทศก็ต้องสนับสนุนให้ไทยลดด้วย
อืม ค่ะ
อันนี้เป็นประเด็นนะครับเขาก็บอกออกมาครับคุณผู้ชมครับว่ายุทธศาสตร์ของ เขาเนี่ยนะฮะของไทยเนี่ยนะครับที่ดำเนินการก็ตั้งแต่เรื่องของ
ค่ะ
BCG โมเดลนะครับก็คือเศรษฐกิจชีวภาพนะครับการใช้อย่างคุ้มค่าการหมุนเวียนเศรษฐกิจนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็การให้สู่เศรษฐกิจสีเขียวนะครับ
ค่ะ
รวมไปถึงไทยก็ตั้งเป้าผลิตรถยนต์นะครับคุณผู้ชมครับที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์สัดส่วน
อืม
30% ในปี 2030 ด้วยนะครับรวมไปถึงการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานไฟฟ้าหมุนเวียน
ค่ะ
50% ในปี 2050 นะครับ
ค่ะ
ซึ่ง สิ่งที่เขาบอกออกมาครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือว่า ณที่ผ่านมาเนี่ยผลงานของเขาเนี่ยก็ถือว่าเป็นรูปธรรมของไทยนะคุณผู้ชมนะจะเรียกของคุณวราวุธไม่ได้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็บอกว่าของไทยเนี่ยนะครับถือว่าเป็น รูปธรรมพอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะแนวทางการบริหารจัดการคาร์บอนเครดิตณขณะนี้ก็เกิดขึ้นมาแล้วนะฮะและไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งประเทศที่เริ่มทำความตกลงเพื่อถ่ายโอนผล
ค่ะ อืม ค่ะ
การลดก๊าซเรือนกระจกระหว่างประเทศหรือคาร์บอนเครดิตแหละคุณผู้ชมนะครับภายใต้ข้อ
ค่ะ
6.2 ของความตกลงปารีสแล้วด้วยนะครับมีการลงนามระหว่างไทยกับสวิตเซอร์แลนด์ครั้งแรกในโลกนะฮะในช่วงของปีที่ผ่านมานะครับเขาบอกว่าการดำเนินการดังกล่าวเนี่ยนะครับทำให้ทางภาครัฐนะครับได้มีการขอเจรจา
อืม ค่ะ
เพื่อรับเงินสนับสนุน Long Term Climate Finance ซึ่งก็จะมีเงินสนับสนุนนับแสนล้านดอลลาร์แหละครับคุณผู้ชมครับให้กับประเทศที่กำลังพัฒนานะครับซึ่งเอกชนไทยสามารถที่จะนำโปรเจกต์โครงการที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยมาแจ้งต่อภาครัฐ
อืม ค่ะ
เพื่อให้ช่วยในการขอรับเงินสนับสนุน Long Term Climate Finance ได้ครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นประเด็นนะอันนี้เป็นประเด็นนะ
อืม
นอกจากนี้เขาก็บอกออกมาครับว่าในส่วนของสถาบันการเงินเองนะครับโดยเฉพาะธนาคารต่างๆก็ให้ความสำคัญกับการปล่อยกู้ภาคเอกชนที่ดำเนินโครงการเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ
คุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ยนะฮะเอากลับเข้าหน้าผมนะฮะ
ค่ะ
ผมได้มีการไปถามในฝั่งของดิโต้ครับคุณผู้ชมครับซึ่งเขาก็ประกาศชัดเจนเกี่ยวเรื่องของการปลูกป่าเพื่อเอาคาร์บอนเครดิต เมื่อวานนี้พูดคุยกับคุณฐกรรัตนกมลพรครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทดิโต้ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับก็มีการบอกออกมาครับว่าการที่ภาครัฐเนี่ยเข้ามาช่วยสนับสนุนด้านไฟแนนซ์นะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับในการผลักดันให้เกิดการดำเนินธุรกิจการลดก๊าซเรือนกระจกนะครับหรือว่าคาร์บอนเครดิตครับซึ่งก็จะทำให้เม็ดเงินในการดำเนินงานต่างๆเนี่ยมีมากขึ้นเขาก็บอกออกมาครับคือตอนนี้เนี่ยภาคเอกชนเนี่ยอยากจะทำอยู่แล้วแหละแต่ทุกคนก็เข้าใจดีว่าไอ้การลงทุนตรงนี้เนี่ยมันจะใช้ระยะเวลาช่วงหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อืม
นะฮะโดยเฉพาะเรื่องของราคาคาร์บอนเครดิตนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นถ้าภาครัฐเข้ามาส่งเสริมภาคไฟแนนซ์มีการปล่อยกู้
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ ก็จะเป็นจุดดีที่ทำให้เขาสามารถที่จะใช้ทุนเงินกู้ตรงนี้เนี่ยเข้ามาเพื่อที่จะรับผลตอบแทนในอนาคตซึ่งคุณฐกรบอกออกมาว่า เป็นผลตอบแทนที่มากโขอยู่
อืม
นะคุณผู้ชมฮะเมื่อเปรียบเทียบกับต่างประเทศครับเพราะฉะนั้นเขาก็สนใจที่จะเข้ามาดำเนินการตรงนี้ ทีมข่าวของเราได้มีการพูดคุยกับในฝั่งของคุณวราวุธเพิ่มเติมนะครับคุณผู้ชมครับเกี่ยวเรื่องของคาร์บอนเครดิตนะฮะว่าราคามุมมองเป็นอย่างไร
ค่ะ อืม
คุณวราวุธบอกออกมาครับว่าจากการประชุมในCOP27 ตรงนี้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ปรากฏว่าต่างชาติมีการเดินหน้าแล้วก็เข้มงวดขมีขมันกันมากนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เป็นโอกาสนั่นคือว่าเขามองภาพว่าราคาคาร์บอนเครดิตมีโอกาสที่จะขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน และสิ่งที่ตอนนี้ภาครัฐกำลังดำเนินการอยู่นั่นก็คือการ
อืม
เขาเรียกว่าออกร่างพรบนะฮะ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยจะมีการบังคับมากขึ้น
อืม
จะมีกฎหมายที่บังคับให้ต้องมีการรักโลกตรงนี้มากขึ้นลดคาร์บอนหรือว่าซื้อคาร์บอนเครดิตมากขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
แล้วเขาก็บอกออกมาครับว่าสำหรับคนที่ ตอนนี้เนี่ยกำลังเร่งศึกษาแล้วก็ต้องการคาร์บอนเครดิตเนี่ยในไทยเองเนี่ยเขามี
ค่ะ
T-Ver Premium T-Ver Premium เนี่ยจะมี หลักในการ Verify หรือว่าการให้ใบอนุญาตต่างๆในด้านของการรับรอง คาร์บอนเครดิตที่ผ่านมา
อืม
T-Ver อย่างเดียวนะฮะคุณผู้ชมฮะหลายคนอาจจะไม่เชื่อมั่นแต่ตอนนี้จะเป็น
ค่ะ อืม
T-Ver Premium
พรีเมียม
คือมันจะเป็นใน standard เทียบเท่ากับ Verra
อืม
เทียบเท่ากับ Gold Standard ซึ่งถือว่าเป็น หน่วยงานที่มา Certify นะฮะพวกคาร์บอนเครดิตเขาบอกว่าราคาอาจจะสูงขึ้นมาหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่ามันจะใช้ได้ทั่วโลก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เป็นการให้บริการตรงนี้ขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมครับ จับตาดูให้ดีแล้วกัน ตรงนี้ปีหน้าและปีถัดๆไปก็จะเริ่มมีความร้อนแรงมากขึ้นสำหรับตัวของคาร์บอนเครดิตครับ